สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะปีใหม่และปี58ครับ ขึ้นปี58ก็เป็นปีใหม่ วันนี้ก็ที่เห็นใส่ผ้ากันเปื้อน อาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือคุณต่อยไตรภพอย่าตกใจนะครับ ว่าผมจะมาทำรายการอาหารแข่งหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับผมทำเกษตร ก็ไม่ได้ จะไปมุ่งทางด้านนั้นนะครับนอกจากทอดไข่เจียวครับ เอาไว้กันเปื้อนนะครับ วันนี้มาพูดถึงโปรเจกต์ที่2กันแล้วกันของการปลูกมะนาวเหมือนเดิมนะครับชอบมะนาวครับทำมาเยอะ โปรเจกต์ที่2เนี่ยจะเป็น ต้นมะนาวเหมือนกันแต่ว่าจะใช้เทคนิคที่ต่างจาก เดิมนะครับ จะใช้จากข้อมูลทางด้านวิชาการอยู่4อย่างนะครับก็เหมือนกับ4แหล่งด้วยกัน แต่2แหล่งเนี่ยสองแหล่งจะอยู่ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน2ที่2อย่างแล้วก็อีก1อย่างก็อยู่ อีกแหล่งหนึ่งกัน แล้วก็มีอีกแหล่งหนึ่งจะมาจากต่างประเทศนะครับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเทคนิคนี้ต่างประเทศมีการใช้มาบ้างแล้วแต่ว่า ของเราเนี่ยยังไม่มีการมาปรับใช้เรื่องนี้ครับผมก็เลยเอามาใช้ก่อนเพื่อที่จะให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการปลูกมะนาวนะครับ ซึ่งมันจะแก้ปัญหาได้หลายอย่าง ก็คือต้องรอนิดนึงคือให้มันโตสักนิดนึงก่อนอันนี้ลงเดือนที่3แหละ เดือนที่3ก็ได้ขนาดนี้แต่ว่าส่วนเทคนิคที่ใช้ ก็มันจะต่าง จากการปลูกมะนาวแบบเดิมนะครับ ต่างกัน กิ่งจะแข็งกว่าครับ แล้วก็ จะแตกต่างหลายๆอย่างแต่ว่าเดี๋ยว มาคุยกันสบายๆนะครับเป็นปีหน้ากันแล้วกันปีนี้ก็ขุนให้โตก่อนแล้วก็จะเริ่มทำนอกฤดูปีหน้าเลยประมาณ กรกฎาคมสิงหาก็จะเริ่มทำนอกฤดู เพราะว่าตามหลักการที่มีอยู่เนี่ย สามารถทำได้ง่ายแล้วก็ไม้ค้ำเราไม่ต้องใช้มาก ไม่ต้องใช้เหมือนเดิมไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเทคนิคที่ใช้ก็ดีครับดี มา ดี แต่ว่า ถ้าใครที่ยัง ไม่ได้เจอผมหรือว่าไม่ได้คุยกันโดยละเอียดเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับเดี๋ยวเจ๊งเอาง่ายๆ คือต้องเข้าใจหลักการอะไรหลายๆอย่างก่อน ทั้งเรื่อง สายพันธุ์ การขยายพันธุ์ ปุ๋ยและฮอร์โมนและผู้ทานอาหารนะครับ แล้วก็เรื่องการจัดการแปลงการตัดแต่งทรงพุ่มต้องเข้าใจถ้าเกิดว่าอยู่ๆทำเลยถ้าเกิด เจ๊งขึ้นมาโทษผมไม่ได้นะผมเป็นแค่ present และนำเสนอแล้วก็บอกวิธีการหลักการตามที่ ท่านอาจารย์ระวีท่านสอนมานะครับ วันนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วก็ปลายปีก็จะเริ่ม บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการทำแปลงของ โปรเจกต์ที่ 2 นี้หรือว่าเฟส 2 ก็ได้นะครับ ก็จะก้าวหน้าขึ้นมาจากระบบเดิม แต่ว่าอะไรเราทุกคนชอบนะครับ แต่ว่าผมพยายาม นำเสนอหรือ present งานเนี่ยในลักษณะว่า แก้ปัญหาในจุดต่างๆ อย่างแรงงาน ที่เราต้องการลดนะครับ แล้วก็การจัดการแปลงเรื่องโรคแมลงต่างๆ การใช้ยาใช้ปุ๋ยเนี่ย ให้มันถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้มันก็น่าเป็นห่วงมากครับ ใน Facebook ในมีคน inbox เข้ามาเยอะๆเรื่องของการใช้สารบางชนิดนะ ผมบอกไม่ได้ แต่ต้องระวังนะครับ ระวังที่จะตกเป็นลูกหลานของเราที่เราไม่รู้ตัว พูดง่ายๆเพราะความโลภครับ คิดนิดนึงก่อนจะใช้อะไรนะครับบอกได้เลยเป็นห่วง มีคนเตือนว่าผมห้ามพูดนะครับ ผมก็เลยไม่พูด แต่ถ้าหาข้อมูลดีๆจะทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พยายามทำให้มันถูก ในเรื่องที่ถูกที่ควรนะครับ คิดถึงลูกหลานของเราไว้ก่อน อย่าเอาแต่เฉพาะวันนี้ครับ คิดถึงข้างหน้า บางทีลูกหลานท่านอาจจะโดนก็ได้ คิดก่อน ก็จากนี้ก็คงไม่มีอะไรก็เดี๋ยวประมาณ 24 25 เดือนหน้าก็จะอบรมมะนาวนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปบอกเรื่องเกี่ยวกับตัวนี้ตัว โปรเจกต์ที่ 2 ถ้าบังเอิญไม่ได้ไปก็จะพูดหลังจากนั้นก็แล้วกัน วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับ อาจจะดูซีเรียสนิดนึงแต่ว่าน่าเป็นห่วงครับสถานการณ์ช่วงนี้ ระวังนิดนึง ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมนะครับ ท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ระวี จันทภักดีนะอาจารย์ของผมที่ท่านสอน เกี่ยวกับเรื่องการปลูกมะนาว การดูแลและการทำมะนาวนอกฤดูนะครับ ก็เปิดอบรมบ่อยๆที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ม.เกษตรกำแพงแสนนะครับ มีโอกาสก็ไปอบรมกันเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ข้อมูลจากที่นั่นเนี่ยเป็นหลัก ก็ที่อื่นก็มีมาเสริมบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเท่านี้ก่อน โชคดีครับ